สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้จะมาเอาตะไคร้ไปแกงขี้เหล็ก ใส่หมูสามชั้น ตะไคร้เราก็อยู่ข้างในนู่นเด้อเดี๋ยวไปเอาตะไคร้ก่อนเดี๋ยวจะออกมาเก็บ ใบอันนี้อ่ายอด มันเทศไปใส่ด้วยเนาะ เราไม่เอาเยอะ เขาเขาเขาฟังนี้เด้อทุกคนเด้อ อุ้ยอันนี้งามแท้ๆต้นกระทือ มีดอกไหมน่ะ เอาตะไคร้สัก สองสามหัว ตะไคร้ป้ายาคือโลกแท้ ยิ่งมาปลูกมันใส่ก็ยิ่งรกเลยมันมันเกาะเนี่ย ไม่ได้มาสิดสิดสิดยอดเขาออก มันเขา ออกรากโอ้ยออกยอดดีแท้ อุ้ย มันเทศกับโผล่มาทีโอ้เดี๋ยวได้มาถางออกด้วยนี่เพราะว่ามัน มันสิหกมันสิคุมไปทั่วเนาะถ้ามันคุมไปทั่วแล้วตะไคร้เราจะไม่ได้กินได้เนี่ยเชื่อได้เลย เพราะว่ามันอันนี้ ถอดยอดออกหมดใบหอดไหน ไหน สี โอ้ ตัวใหญ่นี่นะ มาได้ไงอ่ะ เธอมาได้ยังไง เราจะแกงแค่ถ้วยหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาหลายตะไคร้เอาไปก็ทิ้งเสียดาย เราว้าดู ดูทุกคน ต้นพริกป้ายา ไอ้ต้นอันนี้มันมาเกาะเอ้ามันขึ้นฮอดนี่ตัวนี้ ยานางจืดนี่แม่ มันคือมานี่เหรอว่านล่างจืดนั่นแหละทุกคนปลูกเอาไว้ เนาะเพราะว่าพ่อบ้านเอ่อ หว่านปุ๋ย ตลอดก็เลยต้องปลูกเอาไว้ เอามายังไงนี่นี่นี่กิ่งนี่ เดี๋ยวจะเอาไปตัดทิ้งเพราะว่ามัน เนี่ยมันเริ่มรวมกันมาแล้วนี่นี่หมูปลูกอะไรต่ออะไรไม่รู้ประสานงากันไปหมดเลยบัดที่นี่ อันนี้ก็จะลงมาหาหอดบักเพชรอันนี้ก็ต้องตัดทิ้งตัดทิ้งออกไปเลย เพราะว่ามันมันเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวต้องได้ ตัดแต่งแล้วเนี่ย สอยออกสอยออกออกหมากสักทีเหอะถ้าไม่ออกจะได้สอยออกหมดนั่นเนี่ย เพราะว่ามันเริ่มจะคุมอย่างนี้เลยขึ้นนี่ออกนู่นนี่อันนี้ก็ลงมานี่หาตะไคร่ บัดที่นี่ตะไคร่เขาจะเดินเขามาเก็บกินก็ยากเพราะมันหก เดี๋ยวเอาไอ้นั่นมาสอยออก มาตัดออกตัดแต่งออกนี่นี่โอ้หกแท้เดี๋ยวรอให้นั่นก่อนทุกคนต้องรอให้ฝนหยุดก่อนเนาะถ้าว่าเรามาถากตอนนี้มันถากไม่ได้มันแฉะ ไอ้ยาไม่ใช่ยาดินมันนิ่ม มองหาบักเพชรด้วยเด่นที่แรกว่าจะเก็บพริกตรงนี้แหละพริกตรงนี้ก็ดกๆเลยทุกคนนี่ต้นเนี่ยแต่ว่าเขานี่ไม่มีสุกมีแต่เขียวๆเราพริกอันนี้นะปกติมันไม่ค่อยหน่วยเน่านะสงสัยอยู่ในร่มมั้งแต่ดกๆเลยนี่พุ่นนะ พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูหอมนะเขาเรียกกันนะเนาะเม็ดน้อยๆเม็ดละคำละคำเนี่ยดกมากเลย ว่าจะเก็บเอาพริกด้วยเก็บไม่ได้แล้วต้องไปสวนแล้ว เพราะว่ามันยังไม่สุก ไม่สุกแล้วมันขิวตัวละเนาะเนี่ยต้องเม็ดเม็ดอย่างนี้สุกสีนี้ ได้สักสองสามเม็ดก็เอาเพราะว่าเราจะไม่ใส่เยอะเนาะเดี๋ยวเผ็ด <laughs> แกงขี้เหล็กก็ใส่เยอะที่ไหนล่ะ นี่ มีอยู่สามต้น คุมไปหมดแล้วอะไรก็ได้โอ้ยเดี๋ยวหาว่างๆหาเวลาว่างต้องมา นั่นแล้วนี่นี่มันมาหอดนี่เด้นี่ นี่ไปทั่วเลยเด้นี่นี่ เพื่อว่าหลังจืดนี่แม่ เดี๋ยวก่อน ไอ้ไอ้ของที่ปลูกเอาไว้หายหมด ผักหวานก็เครือเครือพันอดรอดเลยเดี๋ยววันหลังก่อน ผักสวนครัวไปเดี๋ยวเราไปหาเก็บพริกกัน ผู้น่าเครือเขาเนาะงามงาม โอ้ยเดี๋ยวต้องมาตัดออกไหนอ๋อลืม <laughs> ไปแล้วโอ้ถ้าถ้าพ่อบ้านไม่บอกก็สิเดินเออระเหยลอยชายไปเก็บพริกในสวนเอง เดี๋ยวเราจะมาเลือกเอายอดมันเทศไปใส่ไม่เอาหลายหรอกเพราะว่า ขี้เหล็กเราได้หลายเติบเนาะเราก็จะเอาแค่ พอเป็นยากระใสอะนะ อันนี้ก็ไม่ออก อะไรนะเขาเรียกอะไรนะตาหัวเนาะ ไม่ลงหัวจักทีจักจะลงบ่บุงามโพดโพ งามโพดงามโพ โอเคไม่กี่ยอดก็พอแหละ เอาไปแกงใส่กันเนาะ แล้วเราจะใส่หมูเยอะๆเนาะแซ่บแซ่บหมู <laughs> ไม่ได้แซ่บผักหรอกแซ่บหมู สองสามยอดก็พอ เพราะว่ากินสองเท่าคนน้อยไม่กินน้ำดอกแกงขี้เหล็กนะขม กินก็กินแต่หมูแหละ ลองโกยดูก่อนไหมตา โกยดูหัวมันนะนะ ยังไม่ได้เวลาเหม็นเนาะ ยังไม่หอดสองเดือนนะเรื่องของเรื่อง ยังไม่มีหัวดอกยัง ดินยังใช้กลุ่มอยู่เลย อยากรู้ก็เดี๋ยว มันต้องใช้ไอ้นั่นแม่มาโกยเสียมหน่อยหาเสียมหน่อยก่อนจะไปไว้ไหนดอก ถอนออกก่อนผักขมกินได้อยู่ดอกแต่ว่ามัน เยอะเกินไป ไม่ได้ปลูกก็ได้ ถ้าเขาไม่ลงหัวก็จะ ได้ถางออกเนาะเอาไว้อย่างงี้มันก็รกแย่งอาหารกันกินถางออกก่อน เดี๋ยวเวลานั้นเราค่อยหาทางขยับขยายหา ไปเสียบที่ใหม่ ที่นี่แคบไป จริงๆแล้วตรงเนี้ยมันต้องไม่ไม่ต้องเสียบมันเทศเนาะ เอาแต่อันนี้ก็พอแล้วพุ่นนะ รกยังยังยังอยู่ ไปเก็บพริกกันก่อน เดี๋ยวจะสวย ไปเข้าสวนที่บัดทีนี้ มา เก็บพริกกันมาถึงแล้ว ต้นพริกของเรา แล้วก็พริกอีหยังดอกบอกบ่ถือดอกทุกคนเอ้ยเม็ดพริกอันนี้ก็ได้ แต่ว่าเม็ดสีส้มก็ไม่ใช่ แต่เขาก็เหมือนพริกสีส้มบางคนก็บอกว่าพริกกะเหรี่ยง เก็บสิบเทื่อแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าพริกอะไร <laughs> แต่ลูกเขาสวยงามเลย สีเขาน่ะ แจ่มแจ่ม ส้มก็ส้มปึ๊ดเลยเด้อเวลาเขายังไม่สุกเขาก็จะเป็นสีนี้ เวลาสุกแล้วเขาก็จะเป็นสีแดงแป๊ด ลูกเขาก็จะประมาณนี้แหละ เผ็ดไหมตาวันนั้นกินอะ <laughs> โอ้ เสียงงัว ก็ออกพอให้ได้กิน เออ ไม่ได้มาดูว่าโดนฝนก็อันไหนสุกก่อนก็หล่นเต็มดินเนี่ย อันไหนที่เขาสุกงอมเขาไม่ได้มาเบิ่งจึกเทื่อ เห็นมีต้นเดียวนะ ก็เลยไม่ค่อยมาได้มาดูบ่อย ปกติก็ โอ้ย ดูไปเก็บพริกก็หักหมดละ เก็บออกให้หมดเดี๋ยวจะหล่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย อือฮึได้แล้ว มีอีกไหมทางนั้นนะ ทางตากล้องนะมีอีกไหม อ่ะเหลือแต่อันดิบเดี๋ยวเราไปเก็บพริกไอ้นั่นต่อพริกจินดาต่อ เพราะว่าเอาไป เอาไว้หลายๆก็ดีคือกันจะได้ไม่ต้องมาเก็บบ่อยเนาะพริกนะ <laughs> หมดแล้วแหละทุกคนเอาสับปะรดก็จะมาเกาะอันนี้ สับปะรด ภูมินี้ยังไม่ทันออกเนาะ แต่ยังก็มีดอกแล้วแหละ นี่ แต่ยังไม่ทันออกหมากภูมินี้นะ นี่คือดอกสับปะรดนะจ๊ะทุกคน หุบไปแล้ว โอ้มีอยู่นี่นี่นี่อันนี้เป็นหมากนี่หมากน้อยเขา เออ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  เออโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้กินอยู่โอเคจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจะไปเอางัวออกก่อนเลี้ยงงัวด้วย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย อันนี้คืออะไร หน่วยแต่ใบด้วยนี่ เป็นยาด้วยนี่เอ้าคือเป็นแบบนี้ เอ๊ะ แม่แบ๊นี่นะ